สวัสดีครับ องค์นี้ ก็เป็นพระ ที่สร้างในวาระพิเศษ ก็คือมีมวลสารเยอะมาก นะฮะ เท่าที่มีการ จับพลัง พระที่สร้างในวาระพิเศษแบบนี้จะมีพุทธคุณสูงมาก นะฮะคือพุทธคุณแรง ครบ นะครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มพุทธศิลป์ยุคปลาย งดงามนะฮะผิวพรรณ วรรณะสีขาว งาช้าง นะครับ ส่วน มวลสารต่างๆ ที่อยู่ในองค์พระ ที่เรามองเห็นก็เยอะแยะไปหมด นะฮะไม่อาจจะจำแนกได้ว่ามีอะไรบ้าง ที่เห็นหลักๆก็มีสีแดงของดินกำแพง สีเขียว ของอัญมณีสีฟ้า ของดินหรืออาจจะเป็นของอัญมณีสีดำ ของ ถ่านหรือว่าน หรือเกสรดอกไม้นะฮะ ส่วนการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ดูจากรูป เราก็มองเห็นด้านหลังว่ามีรอยปริรอยแยกนะครับ ส่วนการงอกของปูนนี้ยังเห็นไม่ชัดเจนเพราะว่าเนื้อพระเป็นสีขาว สีของปูนเหมือนกัน ขอบนะฮะ ก็มีรอยปริรอยแยกให้เราเห็นนะ อันนี้ การใช้ไฟโฟโต้ อาจจะให้พระสว่างเกินไปนะครับ เนื่องจากพระเป็นสีขาวด้วยนะครับ ขอบด้านนี้ จะเห็นชัดเจนกว่า นะฮะ ด้านในเราจะเห็นองค์พระงดงาม พระอุระนูนเด่นองค์แขนสวยนะฮะ ฐานล่างเราเห็นร่องรอยของการยุบตัว นะครับ อันนี้ รูปด้านหลัง อันนี้รูปด้านหน้า อันนี้ถ่ายจากกล้องกำลังขยายสูง เราจะเห็นดินกำแพง เห็นดินสีฟ้าสีเขียวสีดำ สีดำก้อนนี้ สันนิษฐานว่าเป็นรักเดิมนะครับ ก็บ่งบอกว่าพระองค์นี้มีการ ลงรักมานะครับ อันนี้ เราเห็นเม็ดเหล็กตรงนี้นะฮะ เห็นจุดดำ เห็นร่องรอยของรักเดิม เห็นจุดแดงนะครับ เห็นทองคำนะฮะร่องรอยของมวลสารที่ฝังอยู่ในเนื้อ สีเงินแวววาว จุดทองคำดินสีฟ้าหรืออาจจะเป็นอัญมณี จุดดำจุดแดง สีแดง ของ มวลสาร ซึ่งไม่แน่ใจว่าจะเป็นดินกำแพงหรือเปล่าแต่ลักษณะแบบนี้ไม่น่าจะเป็นดินกำแพงนะฮะเพราะแดงสด สีฟ้า ร่องรอยของว่านแดงๆแบบนี้นะฮะ จุดดำ หินมงคลเป็นก้อนขึ้นมาอย่างนี้นะสีเทาๆ ทองคำ เป็นชิ้น จุดดำจุดแดงเต็มไปหมด ก้อนนี้น่าจะเป็นดินนะฮะ เพราะมีผิวพรรณที่เป็นตะปุ่มตะป่ำจุดสีเงินแวววาว รูปนี้เป็นรูปของเส้นซุ้ม ดินกำแพง สีดำของลัก ที่เคยลงไว้ การเซตตัวของเนื้อพระของเส้นซุ้มนะฮะมีการม้วนตัวเล็กน้อย ตอนนี้เราเริ่มเห็นว่า สีขาวของปูนงอกขึ้นมาหนา เริ่มจะเห็นชัดเจนแล้ว ในด้านหน้า บริเวณใต้ตัก ใต้เข่าใต้ฐาน นะฮะ ท่านรูปนี้เป็นรูปหัวเข่าขวา สีแดงของดิน สีฟ้าของดิน เส้นลักเดิมสีเขียวของดิน รูปเข่าซ้ายเส้นชายจีวร สีเขียวของดิน ทองคำ อันนี้หน้าอกนะฮะ มีเส้นของลักมีทองคำ มีดินกำแพงอยู่ตรงแขนซ้าย อันนี้ตรงเส้นซุ้มตรงพระเกศจะโหลดขึ้นไป ก้อนนี้นะฮะมีมิติน่าจะเป็นก้อน ของหิน นะครับ หรืออาจจะเป็นก้อนของเหล็ก เราเห็นสีเขียวด้วยนะฮะจุดนี้สีเขียว ข้างล่างก็มีปูนงอกขึ้นมาหนา นะฮะเห็นสีน้ำเงินจางๆสีฟ้าจางๆของดิน ที่ตรงพระพักตร์ รอบๆบริเวณพระพักตร์ก็มีปูนงอกขึ้นมาเต็ม สังเกตได้จากส่วนที่ลาดเอียงนะฮะ ข้างแก้มข้างคางตรงพระศอเนี่ยนะฮะ เราเห็นร่องรอยของปูนงอกชัดเจน คราวนี้เรามาดูด้วยกล้องกำลังขยายสูงนะฮะ รูปนี้รูปพระพักตร์ เราจะเห็นจุดแดงนะฮะจุดดำ เห็นลักเดิม นะครับ ไล่ไปถึงพระเกศเห็นสีเขียวของอัญมณีตรงนี้นะฮะ สีเขียว สีเขียวของอัญมณี ตะกี้ที่เราสันนิษฐานว่าน่าจะเป็น หินนะฮะ แต่ก็ไม่แน่ใจอาจจะเป็นลักก็ได้นะฮะ จุดแดง เราออกมาดูตรงข้างนอกนะฮะ ก็มีมวลสารทั่วทั้งองค์เช่นเดียวกัน จุดแดง ดินสีฟ้า จุดดำ ตรงขอบก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะฮะ มีสีเขียว สีแดง สีฟ้า สีแดง ดินกำแพงแดงๆ อันนี้เส้นซุ้ม ซอกแขนลึกนะฮะ ด้านล่างก็มีปูนงอกขึ้นเป็นสีขาว เม็ดนี้เป็นสีออกเขียวๆนะอยู่กลางหน้าอก มีจุดแดงจุดดำให้เราเห็น มีทองคำให้เราเห็นตรงนี้นะฮะ ลองซูมเข้าไปใกล้อีกสักนิดหนึ่งนะครับ สีเขียวของอัญมณีนะฮะเขียวสดใส สีฟ้าแบบนี้ น่าจะเป็นดิน ลักเก่า นะฮะ สีแดงของดิน สีเทาของหินมงคล เราลงมาดูพื้นผิวข้างล่างบ้างนะฮะว่า เป็นยังไง โดยการซูมเข้าไปใกล้ๆ นะครับ ก็ ปรากฏว่า มีมวลสารทั้งองค์นะครับ ชัดเจนไร้ข้อกังขานะฮะ เรามาดูด้านหลังบ้าง ดินสีฟ้า มีมวลสารทั่วแผ่นหลัง มวลสารสีแดง ทองคำ มวลสารสีแดง มวลสารสีเขียว จุดดำจุดแดง เศษลักเศษทาน สีเขียว ของอัญมณี สีฟ้าของดิน จุดเงินแวววาว เดี๋ยวเราหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์นะครับ น้ำยาก็เกาะเป็นก้อน โอเคดีนะฮะฟองอากาศก็เริ่มขึ้นแล้ว ก็ถือว่าผ่าน สรุปว่าพระองค์นี้เป็นพระที่สร้างในวาระพิเศษนะครับ มวลสารเยอะมาก อย่างที่กล่าวมาตอนต้นนะฮะพระที่สร้างในวาระพิเศษแบบนี้ จะมีพุทธคุณสูงนะครับ เนื่องจาก เคยเช็คพุทธคุณกันมาแล้ว นะฮะ โดยเฉพาะพระที่มีเหล็ก คือแม่เหล็กดูดติดนะครับ จะมีพุทธคุณ สูงมากนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นพระที่มีความงดงาม นะฮะ พุทธคุณสูง เอาขึ้นคอบูชาก็สบายใจ โอเคครับสวัสดีครับสำหรับองค์นี้